สวัสดีครับ ผมไพบูลย์จากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสีนะครับ Component บน Assembly นะครับ เรามาดูโครงสร้าง Assembly ของเรากันก่อนนะครับ โครงสร้าง Assembly ของเราเนี่ยนะครับจะมี Sub Assembly อยู่ 2 เซตก็คือตัวที่เป็นลูกล้อนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นคูณ2นะฮะผมคลิกขวาเลือก Unpack เพื่อที่จะ ระเบิดนะครับมันออกมาเป็นแต่ละเซตนะฮะ คราวนี้ในแต่ละเซตเองเนี่ยนะครับก็จะมีตัวลูกล้อนะครับอันนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเซตแรกหรือเซตที่2นะครับซึ่งมันเป็น component เดียวกัน นะครับคราวนี้นะครับบนตัวลูกล้อเนี่ยผมเลือก Open นะครับ in new window นะครับหรือ make display part นั่นเองนะครับในเวอร์ชันเก่าๆนะฮะ คราวนี้นะครับผมทำการสวิตช์เป็น2จอ นะครับให้ดูนะฮะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะฮะระหว่างที่เราทำการ modify นะครับผมกลับมา Active บน Assembly คืนนะฮะ คราวนี้นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนสีเนี่ยผมลองเช็ค property ของตัว pulley นะครับของตัวลูกล้อลูกหน้าก่อนนะครับผมเลือกไปที่ property นะฮะ นะครับแล้วก็นะครับ specific component color เนี่ยไม่ได้ถูกติ๊กอะไรนะครับผม cancel ออกมา step ต่อมาครับผมไปที่ในส่วนของ Ribbon View นะครับไปที่คำสั่ง Edit Object Display นะครับคำสั่งในการเปลี่ยนสีนะครับหรือคีย์ลัดก็คือ Ctrl J นะฮะผมเลือกลูกล้ออันนี้ปุ๊บนะครับโอเค นะครับแล้วก็ผมเลือกเป็นสีนะครับเป็นสีอะไรก็ได้สักสีหนึ่งนะฮะสมมุติว่าผมเลือกเป็นสีฟ้านะฮะ แล้วผมโอเค สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเปลี่ยนเฉพาะล้อตัวนี้ ล้อที่อยู่ฝั่งขวานะครับก็ไม่เปลี่ยนตัว Original File ก็ไม่เปลี่ยนนะฮะ เหตุผลง่ายๆก็คือนะครับตัว pulley ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราคลิกเลือก Edit Object Display เนี่ย นะครับ มันจะถูกระบุนะครับค่าพารามิเตอร์ตัวหนึ่งชื่อว่านะครับ specific component color นะครับแล้วก็ได้ในส่วนของตัวนะครับ เรื่องความหนาเส้นด้วยนะฮะตรงนี้ นะครับการถูกติ๊กมา ถามว่าเราติ๊กออกแล้วสีมันจะกลับเป็นสีอะไรนะครับก็คือถ้าเกิดผมติ๊กออกเนาะสีมันจะกลับไปเป็นสี สีเหลืองเหมือนเดิมนะฮะสีเหลืองเหมือนตัว original part แต่คราวนี้นะครับในสิ่งที่หลายๆคนต้องการก็คือนะครับ เราจะทำยังไงให้ตอนเราเปลี่ยนสีบน assembly เนี่ย part original เปลี่ยนตาม part ที่เป็น part เดียวกันเนี่ยนะครับเปลี่ยนตามด้วยนะครับคราวนี้มาลองดูกันนะครับผมไปที่ edit object display สิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับเราปรับฟิลเตอร์นะครับเป็น solid body ถ้าเกิดเราไม่ปรับเนี่ยการคลิกเลือกนะฮะตัวลูกล้อตัวเนี้ย ผลลัพธ์ก็คือมันจะเป็นการเลือก component นะฮะผมปรับเป็น solid body นะครับแล้วก็โอเค นะฮะ เลือกตัวชิ้นงานแล้วโอเคเข้ามาเนาะ นะครับ ต่อมานะครับ ผมทำการเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะฮะ ตอนผมเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเนี่ยนะครับ มันก็จะมี group setting อีกอันหนึ่งชื่อว่านะครับ apply change to owning part นะครับ โดย default เนี่ยถูกไม่ได้ถูกติ๊กไว้นะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กนะครับปุ๊บนะฮะมันจะจำไว้นะครับอันนี้ นะครับก็คือมันจะเปลี่ยนนะครับตัวสี original สีของตัว part นะครับตัว original ด้วยนะครับคราวนี้ผมโอเคนะฮะ ทุก part จะเปลี่ยนสีตามกันหมดนะฮะ แล้วก็นะครับบน part นี้เองเนี่ยนะครับของเดิมที่ property นะครับถูกระบุ ว่านะครับเป็น specific นะฮะอันเนี้ยนะครับตัวซอฟต์แวร์มันก็จะทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนให้ด้วยนะครับเปลี่ยนให้ด้วย นะครับ